จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพลังงานกำลังจะหมดโลก
มีรายงานว่าพลังงานแหล่งสุดท้ายในโลกกำลังจะหมดลง เกรงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์จราจลเพื่อแย่งชิงพลังงานได้ค่ะ
โลกกำลังจะล่มสลาย แต่มนุษย์ก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ความหวังสุดท้ายคือการเพาะพันธุ์สัตว์ดึกดำบรรพ์สายพันธุ์ใหม่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับมนุษย์ แต่สุดท้าย การทดลองล้มเหลว ในที่สุด มนุษย์ก็สูญพันธุ์ แต่แล้วการทดลองที่เหมือนจะล้มเหลวกลับมีบางสิ่งเกิดขึ้น บางสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล โลกยุคใหม่ถือกำเนิดขึ้น โลกที่สัตว์ดึกดำบรรพ์ เริ่มมีวิวัฒนาการและใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ Godji สัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวสีฟ้าฉลาด แสบซนเป็นมิตรกับทุกคน รอบรู้เรื่องพลังงาน บี อาร์ หมีหน้าสั้นจอมพลัง ตัวใหญ่ใจร้อนขาลุย เทอร่า เต่าน้อยสุดเนิร์ด ขี้อาย แต่เรื่องเทคโนโลยีนี่เชี่ยวชาญสุดๆ การผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น โรเช่ แมลงสาบนักวิทยาศาสตร์ผู้ชั่วร้าย วางแผนเปลี่ยนอนาคตโดยการย้อนกลับไปสู่อดีตเพื่อทำให้สัตว์ดึกดำบรรพ์สูญพันธุ์และให้แมลงสาบขึ้นมาครองโลก คอยดูนะ สักวันหนึ่ง เผ่าพันธุ์แมลงสาบของฉัน จะต้องครองโลก <laughs> Godji และผองเพื่อน ล่วงรู้แผนการร้ายเข้า จึงเข้าขัดขวาง
อืม ฉันไม่ยอมหรอก
การผจญภัยฝ่ามิติข้ามกาลเวลาของ Godji และผองเพื่อน จึงเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ
อ๋อ นายเป็นใครอ่ะ หน้าตาคุ้นๆ เอ๊ะ พวกนายสูญพันธุ์ไปแล้วนี่
อ๋อ ฉันมาจากอนาคต พวกนายต่างหากที่สูญพันธุ์
มาวินเด็กชายจอมแสบจากโลกปัจจุบันผู้ใช้พลังงานแสนฟุ่มเฟือย การพบกันของโชคชะตา ก่อเกิดมิตรภาพทะลุมิติ Godji และผองเพื่อนต้องหาทางหยุดยั้งแผนชั่วร้ายของโรเช่ด้วยการชักชวนให้มนุษย์ในยุคนี้ช่วยกันประหยัดพลังงาน
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะช่วยพวกนายเอง
การผจญภัยที่มีพลังงานของคนทั้งโลกเป็นเดิมพัน
เราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหมู่หัวใจกันไว้ดังพี่น้องในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้จะอยู่ในการตรงนี้
ก็จิ บี อาร์
เราจะ
เทอร่า มาวิน แฮร์รี่ โรเช่ มาร่วมผจญภัยกับพวกเขาใน Godji The Adventure
มนุษย์จะไม่สูญพันธุ์ถ้ารู้จักใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า
ช่วยกันดูแล